ประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ ขอเรียนว่าข้อกล่าวหา ผู้อภิปราย นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
คือสิ่งซึ่งผมใช้คำว่าเป็นความอัปยศที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ครั้งแรกที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแห่งสามพี่น้องบุรพาพยัคฆ์ถูกกล่าวถึงในฐานะหนึ่งในผู้รู้เห็นเหตุการณ์รัฐประหารรัฐบาลของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปี 2557
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 1
แต่นี่คือครั้งแรกที่พี่ใหญ่คนนี้ชี้ระบุตัวผู้ที่เขาพยายามสื่อสารว่าเป็นผู้ทำผิดแต่เพียงผู้เดียว
2557 เรื่อง การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
เรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง ผมยังไม่รู้เลยจะปฏิวัติเมื่อไหร่สามปอสามเปอร์อะไรเงี้ย นะ พูดไปเรื่อย นะ เอาเรื่องจริงเขาว่าดีกว่าครับนะครับ
เสียงหัวเราะดังลั่นที่ประชุมสภาเช่นเดียวกับกระแสวิจารณ์ของผู้ติดตามอภิปรายไม่ไว้วางใจ สภากาแฟตั้งวงวิเคราะห์เจตนาการสื่อสารครั้งนี้บ้างก็ว่าบิ๊กป้อมเดินเกมเดือดโยนระเบิดเวลาให้น้องรักอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างก็ว่าฉากการเมืองที่เห็นเป็นการพูดจาหยอกล้อเท่านั้น ไม่ว่าเจตนาการเมืองเบื้องหลังจะเป็นอย่างที่คาดการณ์กันไว้หรือไม่กลับเป็นปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามมาไม่แพ้กัน
พลเอกประยุทธ์เองเนี่ยด้วยความเป็นรุ่นน้องท่านก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรท่านก็ยิ้มและท่านก็แสดงตัวได้ซ้ำนะยกมือนะด้วยความภาคภูมิใจณเวลานั้นนาทีนั้นคือความสนุก แต่หลังจากเวลานั้นเสร็จแล้วเนี่ยคือสิ่งซึ่งผมใช้คำว่าเป็นความอัปยศที่เกิดขึ้น นะเพราะว่าอะไร ในสภานะในที่ประชุมของสภาเนี่ยซึ่งเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ท่านก็กลับรู้สึกภาคภูมิใจกับการดำเนินการรัฐประหารเนี่ยก็จะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กัน
นายกรัฐมนตรีถูกสื่อมวลชนถามความคิดเห็นหลังการอภิปรายในค่ำคืนนั้นท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่กว้างขวางมากขึ้นว่าคำพูดของพลเอกประวิตรและปฏิกิริยาของพลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นอาวุธทางกฎหมายย้อนทิ่มแทงในภายหลังหรือไม่
ไม่ได้อภิปราย เอาก็ผมก็ต้องรับผิดชอบดิผมเป็นคนทำนี่ ก็ผมทำมาเพราะอะไรล่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะใช่ไหม
คงไม่มีใครเอาเรื่องต่อหรอกครับ เพราะว่าการรัฐประหารก็ถูกเรียกว่านิรโทษโดยคสช.ซึ่งออกกฎหมายออกรัฐธรรมนูญออกมา โดยบอกว่าการรัฐประหารไม่เป็นความผิดแล้ว เพราะนั้นมันไม่ได้เป็นความผิดที่จะไปดำเนินการต่อเนื่องไป ถ้าเรา ยังยึดรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่เนี่ย ยังไม่เป็นความผิด นะแต่ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอนาคต ก็ขึ้นอยู่ว่าหลังจากแก้ไขแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นความผิดที่เอาความผิดย้อนหลังได้หรือไม่
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะบอกว่า มันเดินข้างหน้ามันไม่ค่อยถอยหลังนะครับคือหมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แล้วไปทำนองแบบนี้นะครับ
นาทีนี้ชัดเจนแล้วว่าผลลัพธ์การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่สามารถสร้างแรงสะเทือนจากนั่งร้านไล่ไปจนส่วนหัวอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่พรรคร่วมฝ่ายค้านก็คาดการได้ตั้งแต่แรก
ที่รุนแรงไปนะครับมันพลเอกประวิตรต้องมีเพื่อนเยอะมากตามรูปข่าวยังมีอยู่เดือนหนึ่ง
เป้าหมายถัดไปที่ต้องจับตาคือเนื้อหาการอภิปราย รวมถึงฉากทางการเมืองที่ปรากฏ
รัฐบาลนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
จะสร้างผลกระทบทางความคิด ต่อยอดสู่การเลือกตั้งหรือสมรภูมิทางกฎหมายที่อาจตามมา
เพื่อที่จะให้ จึง ก็ข้ามแดน
มากน้อยขนาดไหน
เขาทำครับ
อุรชัย สอนแก้วข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS
นะครับก็คงเป็นไปตามที่ ที่รุนแรงไปนะครับ
รายงาน
มันไม่ดีนะครับเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้เราก็ต้อง ประนีประ